ขอโอกาสถามเป็นคำถามสุดท้ายเจ้าค่ะ ปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
ด้วยลูกสัมผัสได้ถึงวิญญาณและก็พลังงานไม่ดีในร้านค้าของลูกทำให้เหมือนรู้สึกว่าร้านค้านั้นไม่เป็นที่นิยมของคนทั่วไป หลวงปู่เชื่ออย่างไรเจ้าคะในเรื่องวิญญาณแล้วก็พลังงานไม่ดีหรือว่าดีเจ้าค่ะ
กูก็สัมผัสได้เหมือนกันที่ถามมาเนี่ย สัมผัสได้ว่ามึงก็เป็นคนน่าเบื่อมากเลยเป็นกูกูก็ไม่ซื้อร้านมึงไม่เข้าร้านมึง เพราะถ้ามึงทำตัวเป็นผู้ที่เชื่อเลอะเทอะหลงไหลบางคนนี่มันร้านมันทำอย่างกับทรงเจ้าอ่ะ มันมีสารพัดมีอ่ะไหว้มันหมดอ่ะตั้งแต่หน้าร้านไปยันหลังร้านเนี่ยสรุปแล้วมึงขายอะไรกันแน่มึงขายเครื่องรางหรือมึงขายอะไรเนี่ย มีไอ้ขิกตั้งแต่ตัวเล็กไปยันตัวใหญ่มีเทพองค์ไหนองค์ไหนสารพัดมีสรุปแล้วมันจะขายโชห่วยหรือมันจะขายเครื่องรางของขลังเนี่ยบางคนเป็นอย่างนั้นนะไอ้บางคนนี่ ขายของไม่ดีก็เพราะตัวเองไม่ได้มองว่าไอ้สินค้าที่ตัวเองจะขายนั้นมันตรงต่อความต้องการของชุมชนของสาธารณชนของผู้คนที่อยู่รอบข้างไหมคือขายตามๆเข้าไปอยากขายก็ขาย ไอ้เรื่องทำเลเนี่ยนะมันแพ้ฝีมือนะ สมัยก่อนในหลวงปู่เห็นไอ้ผัดไทยอ่ะ ยายคนนี้ปากนี่แกโอ้โหหมาไม่แดกเลยล่ะ ปาก ไม่มีใครถ้าแกพูดกับใครไม่มีใครซื้อแต่ฝีมือแกดีมากไอ้ร้านผัดไทยแกเนี่ยต้องใช้ไม้กระดานข้ามไปนะวางสองแผ่นแล้วจึงจะข้ามไปซื้อนะคนเข้าแถว ไปรอคิวเป็น ทุกวันเย็นไม่ต่ำกว่า 50-60 คนนะต้องไปยืนเข้าแถว อย่าใช้หลวงปู่ไปซื้อเนี่ยนะโอ้ยร้านนี้อีกแล้วแล้วถ้าไม่ซื้อร้านนี้นะแกก็จะกินรู้อ่ะ แต่แกรู้ด้วยไปซื้อร้านอื่นที่ไม่ต้องรอคิวก็ไม่เอาด้วยต้องไปร้านนี้แล้วก็โอ้โหแล้วก็ยืนรอ อยู่นั่นแหละถ้าแซงคิวนะมึงไปนู่นเลยมึงไปรออยู่นู่นเลย <laughs> ไล่เลยล่ะแต่ปากแกนี่เคี้ยวหมากแจ๊บๆแต่ฝีมือแกดีมาก เนี่ยมันอยู่ที่ฝีมือไอ้ทำเลมันแพ้ฝีมือนะ แพ้ฝีมือดูอย่างพระ ดังๆนะท่านต้องหาทำเลดีตั้งวัดไหม มีวัดกูวัดเดียวแหละที่กูทำทำเลดี <laughs> วัดสังฆทานสมัยก่อนหลวงปู่ไปนะ โอ้ไอ้ทางเนี่ยนะรถสวนไม่ได้นะไอ้ถนนเส้นใหญ่เนี่ยไม่มีแล้วนะวัดสังฆทานสมัยก่อนไปนะไปยืมกฎเขานะ ถนนเนี่ยรถเข้าไปในรถไอ้ปิกอัพนี่นะถ้า เลี้ยวคือผิดนิดหน่อยก็ลงท้องร่องแล้วนะ ถนนมันคันร่องอ่ะ เราก็มานั่งนึกโอ้โหที่เมืองไทยตั้งเป็นร้อย ตั้งเป็นร้อยร้อยไร่เป็นหมื่นแสนไร่ทำไม ขยันที่จะมาอยู่ในกรอกในซอกในซอยในรู ดูเขาก็ทำจนใหญ่โตมโหฬารมันอันนี้มันไม่ต้องอยู่ที่ทำเลมันอยู่ที่ฝีมือ เนี่ยเพราะงั้นฝีมือสำคัญ คนไม่มีฝีมือให้มันอยู่บนสวรรค์ก็ไม่มีใครไปมองมันไม่มีใครอยากไปซื้อของมัน กินหมาไม่แดกบางทีใครก็ซื้อ ไอ้ข้าวมันไก่มาให้ เราก็มันตรงไหนว่าข้าวมันไก่ ข้าวก็เม็ดหักหัก เม็ดสั้นๆเขาทำข้าวมันไก่เนี่ยข้าวเขาต้องเลือกข้าวอย่างดีนะ แล้วก็เวลาล้างเวลาขัดเนี่ยนะเขาก็ต้องใช้ความนุ่มนวลในการขัดไม่ใช่ซาวจนข้าวเม็ดหักแล้วเวลาหุงนี่ต้องต้มน้ำซุปไก่ให้พร้อมมูลแล้วจึงจะเห็นน้ำเดือดแล้วจึงจะใส่ข้าวแล้วก็ค่อยคน เบาๆแล้วก็จะต้องใส่ถ้าจะให้ดีก็ต้องใส่ข่าไปด้วยมันจะทำให้ข้าวหอมใส่กระเทียมใส่ข่าโอ้โหทำเมื่อก่อนนี่หลวงปู่หุงข้าวมันแกงไก่เลี้ยงคน พูดแล้วเลิกเหอะหิว จะได้เวลาแล้ว จะ11 โมงแล้ว พอไม่งั้นมัน เอาถามตัวเองว่าถนัดอะไร เนี่ย กำลังทำร้านกาแฟอยู่ตรงเนี้ย ใครมีฝีมือมาเนี่ยร้านกาแฟกับร้านอาหารตามสั่งเอามาขายแบ่งกับครึ่งกับวัด ทำร้านไว้ให้ เช่าไปหาวิธีบริหารจัดการ อย่าเปิดวันปีใหม่เนี่ย คนมาจะได้ นั่ง แต่ห้ามขายเหล้าก็ใช้ได้ละอย่าขายเหล้า ไรเบียร์ก็ไม่ได้ เหมือนกับคุณย่า เขาถามไอ้ลินกินเจไหม เราก็เลยบอกไอ้ลินมันกินเจทั้งปี กินอะไรอ่ะเอ้า ก็กินเหล้านี่กินเบียร์เนี่ยกินเจทั้งปีมันไม่กิน กินยอดข้าวกินทั้งปีอ่ะ พอเลิก หิวแล้ว
ลูกขอโอกาส
เดี๋ยวเที่ยงครึ่ง
คำถามสุดท้ายค่ะเกี่ยวกับโรคของน้องผู้หญิงเจ้าค่ะแล้วแต่หลวงปู่จะเมตตาเจ้าค่ะอุจฉาเจ้าค่ะ
ไหนบอกว่าคำถามสุดท้ายเมื่อกี้สุดท้ายแล้ว
เพิ่งส่งมาเจ้าค่ะอ่านแล้วรู้สึกสงสารเจ้าค่ะขอเมตตาหลวงปู่อีกสักหนึ่งคำถาม
เรา วิสัชนา
น้องหญิงอายุ9 เดือนเป็นโรคดักแด้คือตัวลอกตั้งแต่หัวจรดเท้ามีอาการคันบ้างไม่ทราบว่าจะต้องทานยาอะไรหรือว่ารักษาอย่างไรจึงจะหายเจ้าค่ะ
น้ำมันมะพร้าวอะไร ให้ใช้น้ำมันมะพร้าว ชุบมันเหมือนกับต้องเอาเหมือนกับรักยมอ่ะ ต้องแช่น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ เดี๋ยวจะดีขึ้นไม่ต้องไปกินยาอะไรไม่ต้องทายาหลวงปู่เห็นสมัยก่อนนี่เด็กข้างบ้านมันเป็น ตาแนะนำให้เอาน้ำมันมะพร้าวมาใส่ถัง ท่วมคอแล้วก็นั่งแช่ วันหนึ่ง3 เวลา แล้วก็ใช้ค่อยๆเอาผ้าซับ ไม่ต้องไปล้างไม่ต้องใช้น้ำธรรมดา น้ำมันมะพร้าว เราไม่เชื่อเราไปทำดู จบ
สาธุ
น้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันเป็นยาแอนตี้ไบโอติกนะ คือมันมีสารที่สามารถฆ่าเชื้อรา แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคตามผิวหนังได้ด้วย แต่ไม่ไอคนที่บ้าไปกินน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์ไปหลายคนแล้วนะ อย่าไปเชื่อมัน <laughs> กินน้ำมันมะพร้าวสดๆเนี่ย แต่ทาผิวหนังทาข้างนอกเนี่ยทาผมผมก็ดำจบ
สาธุ ขอเรียนเชิญทุกท่านกราบในความเมตตาขององค์หลวงปู่ที่ได้เมตตาแสดงธรรมและก็ตอบปัญหาให้เรากระจ่างใจค่ะกราบ
เดี๋ยวไปทานข้าวกันลูกแล้วก็เอาหนังสือสวดมนต์ไป
กราบ
นั่งเล่นนอนเล่นอยู่ในวิหารพระโพธิสัตว์
กราบ
ไปพักอยู่ที่วิหารพระโพธิสัตว์ เที่ยงครึ่งหลวงปู่จะลงไปนำเจริญพระพุทธมนต์ แต่แล้วก็เขามีส้มมีของแจก ค่อยกลับบ้านลูก ไป อรหังสัมมา
อะระหัง กราบ กราบ กราบ
กฐินวันไหนวะ สีที่จะถึงเนี่ย พูดเรื่องกฐินหน่อย ที่จริงกฐินเนี่ยมันเป็นกิจกรรมของชาวบ้าน ที่เขาสงเคราะห์พระนะ สำนักราชวังเนี่ยเขาทำถูกนะ เราจะมีกฐินพระราชทานเนี่ย เขาก็ส่งคนมา ประชุมมาแจ้งว่าจะมาจัดสถานที่มาอะไร พวกชาวบ้านเวลามาทอดกฐินให้พระเนี่ย พระต้องมานั่งจัดสถานที่เองทำอะไรมันจริงๆมันไม่ถูกแล้ว มันไม่สมประกอบอานิสงส์กฐินนะ อานิสงส์กฐินจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ชาวบ้านทำให้กับพระ พระมีหน้าที่เพียงแค่รับแล้วก็กราด เรื่องทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นเรื่องชาวบ้านเขามาทำไม่งั้นวันกฐินหรือก่อนวันกฐินนั่นใครจะทอดกฐินก็มาจัดสถานที่มาทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถูดูแลเอาใจใส่ ให้มันทำอะไรให้มันถูกต้องตามธรรมเนียมแต่สำนักราชวังเนี่ยเขารักษาธรรมเนียมเอาไว้เวลากฐินพระราชทานที่ไหนเขาจะไปจัดสถานที่เองไปดูแลกิจกรรมเองพระมีหน้าที่นั่งรับอย่างเดียว มันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้อง วันพรุ่งนี้นี่จะต้องไปงานศพ อีอ้วนน่ะมันก็อยู่จนครบ พรรษาพอดีอ่ะตายวันออกพรรษาเลยล่ะ มันได้พรรษาพอดีอ่ะ เดี๋ยวจะไปงานศพเขาหน่อยตอนเย็น 6 โมงเย็น ทุ่มหนึ่งก็เป็นเจ้าภาพเขาหน่อย ใครว่างก็ไปวัดอะไรวะ โมลีโลก โมลีโลกกายารามอยู่ตรงไหนอ่ะ นนทบุรีอ่ะแถวแถวใกล้ๆวัดสังฆทานน่ะ ไม่รู้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวไป อ้าว ไปลูกไปหาข้าวหาปลากิน
ทุกคนนั่งประนมมือและก็สำรวมนะคะ